ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยพี่ทำอะไรรู้ไหม
ค่ะอาจารย์
นั่งเขียนหนังสือ
โอ
เพราะว่าผมไม่ได้เขียนหนังสือมานานแล้วไงมันแบบว่าเอ่อตอนนี้แบบมีแรงบันดาลใจอยากเขียนหนังสือมาแล้วมันสนุกมากๆเลยผมต้องมันเป็นอีกเลเวลหนึ่งระดับหนึ่งของบัณฑิตแล้วอ่ะพี่เสียงคือที่จะเขียนเนี่ยเขียนแล้วทุกวันแล้วแล้วก็เห็นคนว่าคนน้อยคนอ่ะที่จะรู้พลังอำนาจในตัวเขาอ่ะเรามีหน้าที่ต้องสอนเว้ยมันอยากจะบอกว่าทุกคนที่มีพลังอำนาจโอ้โหแม่งมหัศจรรย์จริงๆล่ะคือคุณเหมือนแม่งเป็นเทพเจ้ามาเกิดอ่ะเราทุกคนเป็นเทพเจ้ามาเกิดเราไม่รู้คนส่วนใหญ่ไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังเขียนหนังสือเล่มใหม่วันนี้พิมพ์แค่ห้าร้อยเล่ม
้
limited edition
ที่อาจารย์กำลังเขียน
ใช่ limited edition มีคนจองไปแล้วหนึ่งคนอ่า
ก็ให้ ซี เอฟ เลยค่ะอาจารย์
เป็นเบอร์หนึ่งทุกอันทุกอันจะมีเบอร์เบอร์ทุกอันจะมีเบอร์ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง limited edition เหมือนนาฬิกาปาเต็กเหมือนนาฬิกาอะไรเนี้ย
ตี ตีเบอร์ให้
ใช่ตีเบอร์ให้เหมือนนาฬิกาเนี่ยเหมือนนาฬิกาตาปาเต็กฟิลิปมี limited edition แล้วเป็นหนังสือจับต้องได้ผมไม่ทำหนังสือจับต้องได้มานานแล้วขายเฉพาะให้แฟนคลับไม่ขายในในช็อปทั้งสิ้นแล้วพี่โตขึ้นตลอดเวลา
โอ้ย ใช่ค่ะ
คือคือพี่เริ่มจะเห็นพลังอำนาจของตัวเองมากขึ้นมากขึ้นยิ่งศึกษาก็รู้สึกว่าพลังอำนาจตัวเองยิ่งเยอะขึ้นหมายถึงพลังคำพูดพลังความคิดคิดอะไรแม่งเป็นจริงเร็วมาก
อ่ะจริงค่ะอาจารย์
พูดอะไรเป็นจริงเร็วมาก
ค่ะ
แทบจะเรียกว่าสั่งได้เลยมันแม่งสนุกอ่ะมันชีวิตนี้โคตรสนุกอ่ะมันแล้วแล้วก็อยากจะสอนเรื่องนี้ครับทุกคนว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรที่พวกคุณเนี่ยจะต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นไม่มีเลย เขียนเสร็จ
ราคาเยอะมากค่ะอาจารย์
เขียนเสร็จแล้วค่อยตั้งราคาเขียนไปเขียนไปนี่ผมว่าแม่ง ห้าพัน บาทมันถูกไป
อ่ะ
จริงๆนะผมว่าเขียนทุกครั้งมันจะเป็นอย่างเงี้ยผมไม่ว่าผมตั้งทำคอร์สอะไรนะพอตอนแรกตอนแรกเนี่ยตั้งราคาไปโอเคอาจจะมีคอร์สบางคอร์สนี่แบบ สี่พันเก้าร้อย
ค่ะ
เริ่มที่ สี่พันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆเฮ้ยทำไมมันให้ข้อมูลเยอะขนาดนี้ให้ให้อะไรดีๆเจ๋งๆแพงๆเยอะๆขนาดนี้เลยต้องขึ้นราคาทีหลังแต่แต่ตอนนี้ไม่ไม่ตั้งราคาตั้งแต่แรกเลยเดี๋ยวเขียนเสร็จก่อนค่อยตั้งราคาหนังสือคุณยังไม่รู้เลยว่าหนังสือชื่ออะไรหนังสือชื่อว่ามนุษย์เนรมิต
อ๋อ โอ้โห
จริงๆจริงๆชื่อนี้เป็นชื่ออ่าแล้วผมจะเรียกว่ามันมีชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า The Manifester
สุดยอด
The Manifester เขียนพูดกันได้ปะเนี่ย Manifester พูดได้ปะ
Manufacturer
Man Manifester
Fester อ๋อ
เหมือนกับเป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมือนกับพวกคุณเป็นซูเปอร์แมนพันธุ์ใหม่อะพูดง่ายเข้าใจป่ะคนที่อ่านเล่มนี้จะกลายเป็นซูเปอร์แมนจะรู้ถึงซูเปอร์แมนในตัวเองพวกเรามาเป็นทีม
โอ้
Manifest กันทีม Manifest แปลว่าเนรมิต
ยอด
แปลว่าเนรมิตแปลว่าเสก Manifest นะครับของฝรั่ง
ยอด
Manifest เอ่อแล้วก็คือพวกเราเนี่ยเราทุกคนเนี่ยมีมีพลังในการเสกอยู่แล้วคือไงอะคุณมาเกิดเนี่ยเหมือนกับว่าจักรวาลพระเจ้าให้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 อำนาจที่คุณมาเลยคือคุณคิดอะไรคุณพูดอะไรถ้าแม่งไปในทิศทางเดียวกันคิดพูดแล้วมีอีกสองอันที่จะมาโชว์วันนี้หนึ่งสองสามสี่นะหนึ่งสองสามสี่ถ้ามันในทิศทางเดียวกัน
อืม
คุณพูดอะไรแทบไม่ต้องยกนิ้วเลย
เป็นตามที่เราพูดหมดเลย
ใช่ไม่ต้องกระดิกนิ้วเลยมันเต็มเป็นตามที่เราพูดแม่งโคตรเจ๋งอะโลกนี้มันเจ๋งขนาดนี้คุณไม่ต้องไปฟังช่องอื่นแล้วคือจริงๆผมได้ศึกษาเรื่องนี้แบบเยอะมากผมชอบเรื่องนี้ตั้งแต่เด็กไงแล้วแล้วเสกชีวิตตัวเองซะจนแบบได้
ใช่ค่ะ
รางวัลที่คนไทยไม่เคยได้ประสบความสำเร็จระดับโลกเอ่อในในด้าน การ conducting อ่ะที่แม่งยากที่สุดอันนึงเป็นเป็นการทำมาหากินที่ยากที่สุดอันหนึ่งของโลกเลยอ่ะ
ระดับโลกนะคะ
แล้วก็
ฟัง
ไม่ใช่อย่างเดียว ต่อเอ่ออะไรอ่ะได้ชีวิตชีวิตคู่ที่ดีได้ผู้หญิงเอ่อผู้หญิงที่ ชีวิตความสัมพันธ์อะไรต่างๆลูกก็น่ารักทั้งทั้งหมดเลยคือทุกอย่างเสกหน้าแล้วก็เนี่ยหน้าตัวเองเสกได้เลยเนี่ยหน้าธรรมชาติทั้งหมดนะครับอายุห้าสิบแล้วคุณเชื่อป่ะ
ไม่มีศัลยกรรมนะคะ
ไม่มีศัลยกรรม
ไม่มี
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เสกขึ้นมาก็คือเรื่องหนึ่งที่คนคนมักจะคิดว่าเขาเสกไม่ได้ก็คือความมั่งคั่งร่ำรวย
อืมจริงค่ะอาจารย์
เรื่องที่เรื่องเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยคนส่วนใหญ่ติดเรื่องนี้มากแล้วตัวผมเองก็เสกขึ้นมาเองนะจากจากคนที่แบบว่าเออ ก็เริ่มเริ่มแบบทุกคนนะตอนแรกจบจบมาใหม่ก็ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้พึ่งพาทางบ้านด้วยนะครับก็หาตังค์หาเงินใช้เองแล้วก็เอ่อ ตอนอยู่อเมริกาก็แบบว่าอยู่กับอพาร์ตเมนต์เล็กๆกระจอกกระจอกนะครับ อ่าแล้วก็สร้างตัวขึ้นมาจนมีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยจนไม่ต้องไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตแล้วนะครับทุกวันนี้ก็หลั่นล้าสนุกสนุกแล้วก็หาอะไรมา สอนแล้วก็หาอะไรมาคือชีวิตอยู่กับการที่อยาก อยากจะเปลี่ยนประเทศอยากจะช่วยช่วยให้ทุกคนยกระดับ ความคิดนะครับแล้วก็เราจะได้มามั่งคั่งร่ำรวยและก็มีความสุขสำคัญคือมีความสุขผมแค่จะบอกพวกคุณอะว่า คุณนี่แทบจะเป็นเทพเจ้าเลยสั่งอะไรแม่งเกิดหมดคุณลองคิดภาพตัวเองนะ ลองคิดภาพตัวเองแบบซุปเปอร์เดี๋ยวอันนี้มันบังกล้องนิด เอ่อคุณลองคิดภาพตัวเองเป็น เอ่อเป็น เหมือนเหมือนซูเปอร์แมนอะไรคุณเคยตอนเด็กๆอ่ะเคยมีใครป่ะที่แบบว่าเออ อะไรอ่ะ อยากจะเป็นดูหนังพวกซูเปอร์ฮีโร่พวกพวกเอ่ออะไรอ่ะตอนเด็กๆมันจะดูอะไรกันวะดู
ค่ะ ไอ้พวก
เอ่อมดแดงไอ้มดแดงอะไร
ใช่ค่ะมด
อะไรโดเรมอนอะไรพวกเนี้ยเฮ้ยมันน่าจะดีนะถ้าเกิดเราแบบว่าเสกอะไรก็ได้ จริงๆอ่ะพวกคุณอ่ะทุกคนน่ะแม่งเสกหมดแล้วจริงๆแล้วนะทั้งชีวิตชีวิตของคุณตอนนี้เป็นยังไง คุณเสกมาเอง แต่พอดีอ่ะคนส่วนใหญ่มันไม่โฟกัส
อืม
คนส่วนใหญ่สี่อย่างมันเสกมันมันเขาใช้พลังทั้งสี่อย่างมันไม่ไปในทิศทางเดียวกัน
อืมตอนนี้
พี่สุนีบอกอาจารย์เหมือนในแบบจีนเลย
โอ้
ต้องจีนด้วยเหรอ
อาจารย์เหมือนโอปป้าค่ะ
เดี๋ยวป่า
โอปป้าโอปป้า
ไม่รู้แหละประเทศไหน เป็นคนไทยดีกว่ามั้งจริงเปล่าเราจะต้องเราจะต้องสร้างมาตรฐานใหม่ว่าเฮ้ย
จริงค่ะ
ผู้ชายไทยนี่คือเป็นต้นแบบของความหล่อเอาไหมผู้ชายไทยเอาไหม
เอาค่ะ
มันต้องแบบว่าไม่เอาโป๊ป้าจีนเจนไม่เอา ทุกคนทุกแท่ทุกชาติเอเชีย บอกว่าเฮ้ยแม่งเหมือนคนเหมือนชายไทยเลยเว้ย
อ๋อ
เออ
เป็นยังไงคะ
มาเอางี้ป่ะเอาป่ะเอาคุณมาร่วมนี่เห็นไหมใครจะจินตนาการแบบนี้ได้
ใช่
พอจินตนาการได้มันเกิดได้
ใช่
โอเคเปล่าแล้วคำพูดของผมไม่เป็นความจริงตลอด ทุกอย่างมันมาจากสื่อหมดนี่เราจะต้องต้องเป็นต้นแบบเป็นผู้นำถูกป่ะ
ใช่
อ่าผมจะบอกเลยอ่านี้ต้องพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ต่อไปนี้ลองคิดภูพระคุณเริ่มคิดเวลาเวลายังไม่เคยมีใคร อะไรอ่ะ คุณนึกมันจะต้องมีผู้นำคนหนึ่งที่พูดคำนี้ออกมา เริ่มที่จะเมล็ดพันธุ์ออกมาบอกว่า ต่อไปนี้นะ เราเรากลับด้านเลยต่อไปตอนนี้เราดูผู้ผู้ชายผู้ชายเกาหลีแต่ก่อนก็ดูผู้ชายจีนแล้วผู้ชายเอเชียฮ่องกงแม่งเป็นไอดอลหมดเลย ไม่เอาแล้ว ผู้ชายไทยเจ๋งสุด ผู้ชายไทยกลายเป็นว่าเรากลับด้านกันว่าอีกหน่อยมันจะต้องเป็นแบบนี้คือคนเขามองมาแล้วบอก อยากได้ผู้ชายไทย ผู้หญิงทั่วโลกบอกอยากได้ผู้ชายไทยผู้ชายไทย
จริง
มันก็เกิดได้นะทุกอย่างมันเกิดการจากการเพาะเมล็ดจำไว้เลยทุกความคิดของคือคือการเพาะเมล็ดแล้วคุณจะทำให้เมล็ดนั้นมันโตยังไงเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวันนี้สี่อย่างตึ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 งคุณต้องมีสี่อย่างนี้มันต้องไปในทิศทางเดียวกันเพราะแล้วเมื่อไหร่คุณฝึกตัวเองนะว่าไอ้สี่อย่างเนี้ยมีอะไรบ้างนะหนึ่งสองสามสี่สี่อย่างในตัวคุณคุณเกิดมามันมีคุณมีมันเลย
มีอยู่แล้วนะคะ
ทุกทุกคนมีมันไม่ต้องเกี่ยวว่าไอ้เงินไม่เกี่ยวเงินไม่เกี่ยวเลยนะ เงินเกิดมาไม่ไม่มีเงินไม่อะไรไม่ไม่มีการศึกษาไม่ต้องบ่นไม่ไม่ไม่ช่วยไม่ไม่สำคัญเท่ากับสี่สิ่งนี้ที่ พระเจ้าหรือจักรวาลเกิดมาให้คุณมาฟรีๆแล้วทำไมไม่ใช้ คนส่วนใหญ่ใช้แล้วใช้ไม่เป็นอีกใช้ไม่เป็นใช้ไม่เป็นแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ
อะไรอ่ะใช้ไม่เป็นแล้วก็แบบเอ่อ ชอบโทษโชคอ่าโทษโชคชะตา
โทษ โชคชะตาโชคเออเกิดมาเป็นแบบนี้ยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วเป็นสิ่งแวดล้อมแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่อาจารย์จะเป็นแบบนี้ค่ะอาจารย์
อืมอืม ใช่ แล้วก็โทษอะไรอีกบ้างโทษการศึกษาไม่มีการศึกษาต่ำเออฉันเป็นคนโน้นนี่ข้อแก้ตัวเลิกเลิกไปให้หมดเลยทุกอย่างที่วันนี้นะคุณเป็นนะ
อ่า
คุณรับผิดชอบเองทั้งหมดมันต้องเกิดเรื่องนี้ คุณจะต้องบอกว่า ถ้ามันจะเปลี่ยนกูต้องเปลี่ยน เข้าใจปะ คำนี้เขียนไปเลย พูดกับคุณทุกวัน พูดกับตัวเองทุกวัน คำนี้เป็นของจิมโรนด้วยจิมโรนก็พูดคำนี้จิมโรนเป็นนักปราชญ์ความสำเร็จที่ดังมากของโลกเขาบอกว่าถ้าคุณจะเปลี่ยนถ้ามันจะเปลี่ยนถ้าโลกจะถ้าสิ่งแวดล้อมภายนอกจะเปลี่ยนคุณต้องเปลี่ยน
ยอด
เพราะฉะนั้นอย่ามีข้อแก้ตัวพูดกับตัวเองทุกวันนะคุณเขียนตัวเองเป็นเป็นคำสั่งจักรวาลเป็นคำสั่งคาถา ถ้ามันจะเปลี่ยนกูต้องเปลี่ยน อย่าไปโทษโน่นโทษนี่โทษนั่นนี่คือคำ คุณนะผมมีเรื่องให้โทษเยอะมากตอนเด็กๆฟังดีๆนะทุกคน มีประมาณสามเหตุผลนะ นะสามเหตุผล ที่คุณไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ข้อแรกคือข้อแก้ตัว ข้อแก้ตัวจำไว้เล่าให้ฟังก่อนตอนแรกผมก็มีข้อแก้ตัวเหมือนกันนะตอนเด็กๆเอ่อเป็นเป็นเอ่ออายุสิบสาม สิบสี่เนี่ยมีความฝันอยากจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ ทุกคนมันมีหมดอะทุกคนคุณก็เป็นคุณก็มี คุณเอ่อคุณก็มีแต่คุณโดนบางทีก็เอ่อโดนกลบบ้างโดนคนอื่นมาบอกว่าไม่ไม่เป็นไปไม่ได้แล้วก็เชื่อเขาอะไรแบบนี้แต่ตอนนั้นเนี่ยผมก็อยากจะมีแล้วก็แบบ น้อยใจว่าทำไมกูต้องแบบเกิดมาต่ำต้อยทำไมตัวเตี้ยทำไมหน้าตาไม่หล่อทำไมแบบว่าทำไมผู้หญิงแม่งไม่มองเลยวะทำไมกูเป็นคนสุดท้ายที่ครูมันจะสนใจ แล้วก็ดันอยากจะเป็น conductor ยิ่งใหญ่จะแบบอยากจะทำชื่อเสียงให้ประเทศ แล้วก็มีข้อแก้ตัวเพียบเลยแบบว่า เออเฮ้ยถ้าคนเก่งๆยังทำไม่ได้เลยกูจะทำได้ get ป่ะใครมีใครพูดคำนี้กับตัวเองบ้าง คนอื่นแม่งเก่งกว่ากูยังทำไม่ได้เลยเพื่อนกูแม่งได้เกรดเยอะกว่ากูยังทำไม่ได้เลย กูจะไปทำได้ได้ไง จนผมไม่ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Total Self Confidence หรือว่า เอ่อ ความมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจในตัวเอง ตอนนั้นนะทำให้ผมรู้ตระหนักถึงพลังของตัวเองว่าโหผมอ่านเป็นภาษาอังกฤษเลยนะเว้ย ตอนนั้นก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็แต่ว่าอ่านหลายๆรอบก็เริ่มเข้าใจ แล้วผมก็เริ่มเข้าใจในพลังของตัวเองว่า กูอยู่ประเทศไทย เล็กๆประเทศโลกที่สามเนี่ย สักวันหนึ่งกูสามารถที่จะฝัน กูสามารถที่จะฝันแล้วกูจะไปถึงที่นั่นให้ได้แต่เงินไม่มีทำไง อ่ะคนส่วนใหญ่ก็จบที่นั่นละคุณรู้ไหมเพื่อนผมที่เรียนโรงเรียนด้วยกันนะตอนม สี่ ม สาม ม สี่ เขาบอกว่า เขาเอาเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องสต็อปเขาเลย ก็กูไม่มีตังค์อ่ะไม่ต้องไปฝันเรื่องแบบนั้นหรอก เพื่อนสนิทด้วยซ้ำบางที ก็กูไม่มีตังค์ไม่ต้องไปฝันเรื่องแบบนั้นหรอกเราก็ทำได้แค่นี้ โชคุณ นึกภาพตัวเองว่าตัวเองเคยเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เคย เอ่อมันถึงไม่ใช่ข้อแก้ตัวไม่ใช่ขนาดนั้นแต่มันมีข้อแก้ตัวบางอย่างเยอะแยะไปหมดแล้วเขาเล็กๆยิ้ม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 เนี่ยแต่มันมีอันเดียวคุณคิดแค่นี้ คิดแค่นี้มันมีอันเดียว ถ้าคุณอยากอยากที่จะได้สิ่งนั้นมาคือ ฉันจะต้องฉันตัดสินใจ เอาสิ่งนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณรู้ไหมว่าเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจนะ จริงๆคำว่าใจมันคืออันที่สองช่วยขี้เขียนหน่อย นี่ใจอ่าใจอ่ะพี่เขียนเองก็ได้ ใจ พลัง เมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจ จักรวาล เริ่ม move สยบ คนที่ตัดสินใจ มันอย่างนี้เลยมันมาจากใจเลย บอกกูจะเอา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขียนคำนี้เลย เขียนคำนี้กับตัวคุณเมื่อกี้ได้ให้หนึ่งคำไปแล้วนะคาถาหนึ่งอันแล้วนะคาถามหาปัญญาให้เป็นหนึ่งคำคืออะไร ถ้ามันจะเปลี่ยนกูต้องเปลี่ยน
มันจะเปลี่ยน
ถ้ามันจะเปลี่ยนกูต้องเปลี่ยน ถ้าโลกภายนอกจะเปลี่ยนกูต้องเปลี่ยนก่อน และอันที่สองคืออะไรเมื่อกี้นี้ อะไรนะ กูจะเอาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น กูจะได้มันมาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นี่คือความเด็ดเดี่ยว แล้วเมื่อไหร่ในที่มนุษย์แม่งตัดสินใจขนาดนี้นะคุณรู้ไหมว่า จักรวาลทุกอย่างแม่งพร้อมที่จะเข้ามาช่วย มันเป็นบทกวีอันนึงด้วยของเกอเต้นะครับของเกอเต้เคยได้ยินไหมกวีเยอรมัน เขาบอกว่า when เมื่อไหร่ whenever a man decides เมื่อไหร่เมื่อที่มนุษย์แม่งตัดสินใจ all the gods เทพเจ้าทุกองค์ในโลกนี้ พร้อมที่จะ พร้อมที่จะเข้ามา หนุนช่วยเหลือ และเรื่องนี้จริงๆเป็นวิทยาศาสตร์แล้วด้วยนะ โคตรเจ๋งเรื่องนี้เป็นวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ confirm แล้วว่า เวลาเวลาคุณส่งคลื่นสมองอะไรออกไปยิ่งเป็นพลังใจอ่ะ ยิ่งใจมันเวลาใจคุณมันแบบว่าเหมือนกับว่ากูได้รับแล้วอ่ะพูดง่ายๆกูตัดสินใจกูจะเอาแล้ว มันส่งคลื่นอะไรที่มันไปไป match ที่มันไป match คือมันจะมันจะจูนกับคลื่นสถานการณ์คล้ายๆกัน เรื่องนี้ confirm โดย quantum physics เรื่องนี้ผมศึกษามาเยอะมากเรื่อง quantum physics quantum physics ไว้ว่างๆจะมาอธิบายให้ฟังนะครับอันนี้อันนี้จะเขียนไว้ด้วยในหนังสือเล่มใหม่ของผมชื่อว่ามนุษย์เนรมิตด้วยวิทยาศาสตร์ ชอบชื่อนี้ไหม
ชอบ
มนุษย์เนรมิตด้วยวิทยาศาสตร์ The Manifester เรื่องนี้จะปิดปากไอ้พวกทุกคนที่แม่งบอกว่าเฮ้ยกฎแรงดึงดูดเอ้ยไร้สาระโน่นนี่โน่นนี่มันจะปิดปากพวกนี้หมดเลยเพราะทุกอย่างแม่ง confirm โดยวิทยาศาสตร์หมดเลย แล้วพวกเขาคนที่ต่อต้านคือแม่งไม่รู้อ่ะก็เท่านั้นเองเขาแค่ไม่รู้ แต่ผมรู้ ผมศึกษามาผมศึกษาทุกอย่างแม่ง match กันได้หมดเลย แล้วเมื่อไหร่ที่มนุษย์ตัดสินใจเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจ ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวบอกว่ากูจะเอาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จักรวาลทุกอย่างหรือว่าองค์ประกอบทุกอย่างในจักรวาลนี้มันเริ่มจะปรับตัวแล้วเรื่องนี้ผมรู้มาตั้งแต่อายุตอนแบบ เริ่มจะฟีลได้ตอนอายุประมาณสิบเจ็ดคุณรู้ไหมว่าผมไม่รวยจะไม่รวยนะตอนนั้นเนี่ยยังไม่รวยจนตัดสินใจว่า กูต้องรวยไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้น เพราะ เพราะมีเพราะมันคือเหตุผลด้วยคุณต้องมีเหตุผลที่รุนแรง เพราะ ถ้าฉันไม่รวย ฉันจะไม่ได้แสดงออกตัวตนที่แท้จริงของฉันเลย ฉันจะถูกคำสั่งจากคนโน้นคนนี้จากสปอนเซอร์จากจากคนรวยกว่าจากเจ้านายจากฉันกูต้องมีเจ้านายแล้วเจ้านายก็จะมา จะมาสั่งโน้นสั่งนี่ ผมบอกกูไม่ยอม คือไงคุณเข้าใจป่ะแต่ก่อนผมเป็นเป็นเป็นลูกจ้าง เป็น conductor ก็เป็นลูกจ้างใช่ไหมเป็นลูกจ้างที่แม่งไม่ไม่น่าจะจ้างเลยจ้างไม่ได้อะคนอย่างผมนี่แม่งมันเป็นเขาเรียก unemployable คือ ไม่มีใครอยากได้เป็นลูกจ้างอะคนอย่างผมเนี่ย คือมันมีไอเดียของตัวเองแล้วมันก็แบบ รับฟังคำสั่งไม่ค่อยได้ มันเป็นอย่างนี้เลยอะคือผมมันเป็น เรียกว่าไปไปอยู่ที่ไหนบางทีมันก็ขัดขัดกับเขาอะมันก็เราก็นึกว่าเราแบบ เราแย่เปล่าวะเนี่ยทำไมเขาไม่ต่อสัญญาให้เรา อะไรแบบนี้เราพอเขาเลือกเขาเรียกให้ทำอะไรที่ไม่อยากทำกูก็ทำแบบฝืดๆทำแบบว่าเออทำแบบทำก็ทำดีที่สุดอะแต่มันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะใจแม่งไม่ทั้งหมดอะผมก็เลยบอกว่าต่อไปนี้กูต้องรวยรวยแบบเหลือเฟือด้วยรวยแบบกูต้องคิดแล้วเพื่ออะไรเพื่อกูจะได้ใช้พลังสมองเนี่ย express ตัวเองสร้างสรรค์แสดงออกความเป็นตัวตนอย่างดีที่สุด และนี่จดไว้เลยนะเดี๋ยวมานั่งฟังตรงนี้นี่คือจุดประสงค์ที่ทุกคนเกิดมา คืออะไร คุณอยากจะแสดงออกตัวตน ที่สูงที่สุดและที่เจ๋งที่สุดของคุณ จำไว้เลยผมพูดคำนี้มาจากโอปราโอปราวินฟรี ทุกคนคุณกับผมมาเหมือนกันหมดทุกอย่างคุณกับผมที่ฟังอยู่ทุกคนนะ คุณกับผมอะไม่ว่าจะจะหน้าตายังไงเพศไหนอายุเท่าไหร่พื้นฐานรอบครอบครัวอย่างไรคุณกับผมเกิดมามีจุดประสงค์อันเดียวกันและคุณจะไม่มีทางมีความสุขถ้าคุณไม่ได้จุดประสงค์อันนี้คือ คุณฉันเกิดมา พูดคำนี้กับตัวเอง ไปจดคาถามหาปัญญาอันนี้เป็นคาถามหาปัญญา ฉันเกิดมา เพื่อแสดงออกตัวตน ที่สูงที่สุดและดีที่สุดของฉันเอง พอได้ผมได้ปัญญาตอนนั้นน่ะ ผมบอกว่าเรื่องเงินแม่งห้ามเป็นอุปสรรค กูไม่แคร์ว่ามันจะต้องเป็นจำนวนเท่าไหร่กูไม่แคร์กูแค่แคร์ว่าต่อไปนี้กูไม่ต้องคิดเรื่องมันเรื่องเงินอีกแล้ว มันจะต้องเหลือเฟือซะจนมันไม่เป็นประเด็น ห้ามเป็นประเด็น ฉันอยากจะทำอะไรฉันทำได้หมดเลยฉันคิดคิดอยากซื้ออะไรได้หมดเลยมันต้องไม่เป็นไม่ต้องหยุดฉันฉันไม่อยากจะมานั่งคิดอีกแล้วสิ้นเดือนกูต้องมานั่งคิดอีกแล้วว่าวันนี้เดือนนี้จะจ่ายค่าเทอมลูกพอหรือเปล่าหรือจะจ่ายค่า ผ่อนบ้านพอหรือเปล่าไม่ทุกอย่างที่กูคิดกูซื้อได้เป็นเงินสดและเป็นเศษเงิน ทุกอย่างที่คิดได้กูซื้อได้หมดเลยนี่ผมแบบตั้งตัดสินใจกับตัวเองตั้งแต่วันนั้น มันถึงเกิดไง